บอกว่านอกเหนือจากแรงของบรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ที่ออกมาช่วยกันรณรงค์ตรงนี้แล้วนะครับก็มีน้องๆหนูๆหลายคนที่ออกมาร่วมเป็นกำลังใจให้กับการเคลื่อนตัวการเคลื่อนไหวของผู้ใหญ่หลายๆท่านด้วยเช่นเดียวกันครับตัวอย่างเช่นน้องๆนักไวโอลินตัวน้อยๆที่มีโอกาสได้ขึ้นมาเล่นบนเวทีแห่งนี้เมื่อวานเขาก็ไปเยี่ยมที่เวที เอฟ เอ็ม ที วี ตรงสะพานชมัยเนาะรู้จักกันดีอยู่แล้วในชื่อของวงหยดน้ำที่มาที่ไปของน้องๆหนูๆเหล่านี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันจากรายงานพิเศษชิ้นนี้เลยครับ
เสียงไวโอลินที่หวานละมุนกับเสียงเพลงพลังใจของเด็กๆวงหยดน้ำเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมบนเวทีที่ได้รับความสนใจจากกลุ่มผู้ชุมนุมพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย การยืนหยัดอยู่บนท้องถนนหลายวันย่อมสร้างความเครียดในอารมณ์ให้ได้ในระดับหนึ่ง การผ่อนคลายจิตใจด้วยเสียงเพลงจากเครื่องดนตรีที่พลิ้วไหวจึงมีความจำเป็นณเวลานี้ เด็กน้อยนักดนตรีเหล่านี้รวมตัวกันจากลูกหลานของผู้เข้าร่วมชุมนุมเพื่อปกป้องแผ่นดินไทยบริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์โดยชื่อของวงหยดน้ำมีที่มาจากการสักพงวรางกูลหรือครูหยดน้ำที่มาเข้าร่วมชุมนุมนับตั้งแต่วันแรกและพกพาไวโอลินคู่ใจขึ้นเวทีบรรเลงขับกล่อมจนเป็นที่รู้จักของพี่น้องพันธมิตรเสียงไวโอลินที่ใสสะอาดสร้างความประทับใจให้กับน้องไม้เด็กหญิงตัวน้อยที่ติดสอยห้อยตามผู้เป็นแม่มาร่วมชุมนุม
ที่จริงมาตั้งแต่ปีสี่เก้าแล้ว
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เห็นคุณครูเนี่ยขึ้นสีไวโอลินบน บนเวทีเขาก็บอกว่าโอ้คุณแม่อยากสีไวโอลิน
ค่ะ
ค่ะเขาอยากสีไวโอลินมากเลยก็พาเขามาพาเขามาจนกระทั่ง ก็ในเวลาที่พอเหมาะเขาโตขึ้นเจ็ดขวบก็คิดว่าเออเขาน่าจะพอฟังเพลงพออะไรได้เงี้ยค่ะก็บอกอ๋อลูกจะเรียนไหมพอดีที่ที่กองทัพธรรมเนี่ยเขาก็มีว่าเปิดสอนไวโอลินฟรี ค่ะแต่ทีนี้ไม่สะดวกตรงที่กองทัพธรรมเขาสอนแล้วเขาเลิกเร็ว
ค่ะ
ค่ะก็เลยมาเจอครูหยดน้ำแล้วก็มายเขาก็บอกว่ามายอยากสีไวโอลินครูก็บอกอามาเดี๋ยวครูสอนให้ก็เลยเป็นลูกศิษย์คนแรกของครู
อ๋อค่ะ
ค่ะแล้วคุณครูก็พาขึ้นเวทีทีนี้พอพาขึ้นเวทีปุ๊บเนี่ยเด็กๆเขาเห็นรู้สึกว่าจะเป็นไอดอลของของแต่ละคน
ค่ะ
เขาก็มุ่งมั่นเขาก็มาค่อยๆมากันทีละคนมาหาครูหยดน้ำว่าคุณครูสอนไหมอะไรครูบอกมาเลยมาเลย
ค่ะ
ก็ค่อยๆตามมาจนกระทั่งตอนนี้ก็สิบกว่าคนแล้วค่ะ
ความบริสุทธิ์สดใสของเด็กน้อย บวกกับความมุ่งมั่นและพรสวรรค์ทำให้ครูหยดน้ำถ่ายทอดความรู้ด้านดนตรีให้อย่างเต็มที่ หลังจากน้องไม้ได้มาเป็นลูกศิษย์คนแรก บรรดาผู้ปกครองและเด็กๆที่มาร่วมชุมนุมในช่วงสุดสัปดาห์ ก็ได้ประวารณาตัวเองเป็นศิษย์ร่ำเรียนไวโอลินเพิ่มเติมขึ้นอีกหลายคน จนเติบโตเป็นคณะใหญ่ สามารถขึ้นเวทีสร้างความผ่อนคลายให้กับลุงป้าน้าอา
ฟังเพลงสุดท้ายกันนะครับ บทเพลงเพลงนี้เรามอบให้เป็นพลังใจให้กับทุกๆคนเราจะเป็นกำลังใจสู้ไม่สู้พี่น้อง
ที่มาร่วมชุมนุมกันบริเวณพื้นที่การชุมนุมแห่งนี้
พี่น้อง
คนแรกที่มา จะเป็นน้องไมค์ครับ น้องไมค์ที่อยู่ในที่นี้นะครับ เป็นน้องไมค์มีพรสวรรค์นะครับ มากๆเลยพรสวรรค์ทางด้านดนตรีตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเป็นเด็กทั่วๆไป มาเรียนแล้วก็บอกให้เล่นปุ๊บ เขาคงจะเป็นเด็กทั่วไปกลายเป็นว่าเขาเล่นเก่งนะเขาความจำเขาดี แล้วก็มีพรสวรรค์พอบอกเพลงหนึ่งปุ๊บพอบอกเพลงที่สองเขาเขาเล่นได้เลย เพลงที่สองเพลงที่สามจนกระทั่งตอนนี้รวมจะยี่สิบเพลงแล้วครับ เขาเล่นได้เขามีพรสวรรค์ พี่น้องพันธมิตรทุกๆคนที่มีความตั้งใจ แล้วก็อยากจะให้ลูกหลาน อย่างน้อยมาชุมนุมมาร่วมกิจกรรมกับแกนนำมารับฟังเรื่องการบ้านการเมืองของแกนนำแล้ว ถ้าให้ลูกหลานมาเล่นดนตรีก็ยินดีนะครับผมเองวงหยดน้ำผมก็จะรับ สอนแล้วก็ถ่ายทอดความรู้ที่มีในตัวมากที่สุดก็จะถ่ายทอดให้กับลูกหลานยินดีครับยินดีตลอดเวลาเลยครับผมมาพบผมได้ที่นี่ครับที่แยกมัฆวาน มัฆวานนะครับผมยินดีครับยินดีครับ
วงไวโอลินภายใต้การฝึกสอนของคุณครูหยดน้ำ แม้นักดนตรีจะเป็นเด็กๆ แต่ลีลาการบรรเลงเพลงกลับไม่เด็กเลย เพราะหลังหัดสีไวโอลินได้ไม่นาน ก็สามารถขึ้นเวทีโชว์ฝีมือให้กับพี่น้องพันธมิตรได้รับฟัง เสียงเพลงปลุกใจอย่างเราสู้และเพลงพลังใจของวงไวโอลินหยดน้ำ สะกดคนฟัง และเป็นแม่เหล็กเรียกความสนใจจากผู้รักชาติที่มาชุมนุมได้เป็นอย่างดี เมื่อใดที่โฆษกบนเวที ประกาศกำหนดการโชว์ของวงหยดน้ำลุงป้าน้าอาต่างมาจับจองที่นั่งหน้าเวทีอย่างแน่นขนาด รวมถึงคุณป้าคนนี้ที่ต้องเดินทางจากบ้านพักย่านดุสิตหลังจากฟังการถ่ายทอดทางวิทยุ และชื่นชมต่อการแสดงของศิลปินตัวน้อย จนทนไม่ไหวต้องมาพบกับตัวจริงให้จงได้
น่ารักมากเลยค่ะ ใสน่ารักน่ารักที่สุด อาจารย์หยดน้ำสุดยอดเลยปลื้มใจแล้วก็ มีความรู้สึกก็สุขใจมากๆอะแหละเมื่อกี้ยังไปเต้นไปร้องกับเขาเลย <laughs> ก็เวลาเวลาได้ยินก็จะรีบอุ้ยดีอกดีใจฝันว่าอยากจะได้คำว่าหยดน้ำหรือได้พอได้ยิน เสียงเด็กไม่สักคนเดียวอุ้ยจะตื่นเต้นแบบดีใจแบบ
ค่ะ
สุดๆของความฝันนะอยากจะเห็นเด็กๆเนี่ยเห็นนะ
แล้ววันนี้ก็มา
วันนี้เป็นความฝันที่เห็นพร้อมทุกทีจะไม่ค่อยจะจะไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่นะวันนี้เจอก็ดีใจมากก็ไม่ก็ได้ยินเสียงจากข้างนอกตอนถนนใหญ่แล้วได้ยินเสียงว่าจะมีเด็กๆไงก็รีบวิ่งมาเลยขอบพระคุณเขาอะลูกเขาเขามีบุญคุณกับเรานะลูกก็แม่ก็มาหาเขาก็ด้วยความรักอะนะลูกนะน่ารักสวยงามลูกเอ๋ยแม่มีแต่ความปลื้มใจลูกก็ฝากว่าก็ให้ให้รักชาติยิ่งชีวิตแล้วกันนะลูกค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ
เสียงไวโอลินแสนหวานกับลีลาท่าทางอันไร้เดียงสาของเด็กๆ ประกอบกับบทเพลงปลุกใจที่คุ้นหู ใช่ว่าจะประทับใจผู้มาร่วมชุมนุมเท่านั้น แม้แต่นักธุรกิจชาวสวีเดนที่เข้ามาทำงานในเมืองไทยคนนี้ ซึ่งเดินทางมาศึกษาการชุมนุมทางการเมือง และความเปลี่ยนแปลงของประเทศไทย ที่ติดตามกิจกรรมของพันธมิตรมาตลอด ก็ยังออกปากชื่นชมการแสดงของวงไวโอลินเฉพาะกิจวงนี้
อ้าวช่วยกันร้องนะครับ
แม้ในวันนี้โรงเรียนเปิดเทอมแล้วทำให้ลูกหลานพันธมิตรกลุ่มนี้ต้องเข้ารับการศึกษาในห้องเรียนตามปกติ แต่พวกเขาสัญญาว่าจะไม่ละทิ้งหน้าที่ที่จะต้องมาบรรเลงเพลงณเวทีมัฆวานแห่งนี้ โดยทุกเย็นหลังเลิกเรียน เด็กๆจะเดินทางมารวมตัวกันที่เต็นท์ของคุณครูหยดน้ำเพื่อฝึกซ้อมต่อตัวโน้ตและร้องเพลงกันอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย วิเชียร หลงละเริงถ่ายภาพวรรัตน์ภูษาทองทีมข่าวเฉพาะกิจ เอ เอส ที วี รายงาน
ชาติเชื้อชนถิ่นไทย
แล้วก็ชื่นใจเนาะ <chuckles>
ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าก็สร้างบรรยากาศผ่อนคลายให้เกิดขึ้นที่เวทีแห่งนี้นะคะ
ครับ
หลังจากที่เราฟังเรื่องของการเมืองวิเคราะห์การเมืองเรื่องของการเสียอธิปไตยแล้ว เราก็มีการมีวงหยดน้ำนี่แหละที่มาช่วยให้เราอิ่มใจแล้วก็สุขใจในบรรยากาศแบบนี้การเมืองร้อนๆแบบนี้นะคะ
ครับ คือเมื่อสักครู่ขนาดที่ว่าไม่ใช่เป็นภาพสดๆของวงดนตรีมาเล่นบนเวทีนะ
อืม
ตอนที่พี่วอเขาปล่อยภาพที่เป็นตัวอย่างสั้นๆ
อืม ค่ะ
พี่น้องหน้าเวทียังตบมือตามไปด้วยเลยโอ้โห
อืม
ก็ถือว่าเป็นการผ่อนคลายนะครับ